สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับพาพี่น้องครับมาดู งานขุดลอกห้วยครับ คันนี้เป็น SK 200ครับรุ่น8 Super นะครับ คันนู้นเป็นซานี่ครับ SY 215C ครับ รถขุดจาก จีนแผ่นดินใหญ่นะครับคันนี้รถขุดจากญี่ปุ่นครับ ก็ทำการ ทำทางสักหน่อยครับ ตอนนี้จะเป็นทีม10ล้อแล้วนะครับที่จะมาวิ่งงานตรงนี้นะครับ เพราะว่า6ล้อไม่ไหวครับ ก็จะมีโอเปโก้นะครับ2คันครับอีกคันหนึ่งอยู่ด้านข้างของผมนะครับ แล้วก็จะมีซานี่1คันครับ เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ คันนี้ครับ แดดค่อนข้างร้อนครับวันนี้ นะครับ ทำไหลนะครับ โอ้ไหลค่อนข้างที่จะกว้างเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะพามาดู10 ล้อเลยครับ เพราะว่า จะใช้10 ล้อวิ่งนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ5 คันครับวันนี้ครับที่จอดอยู่นะครับ มีแต่รุ่นเก่าๆครับพี่น้อง เดี๋ยวชมต่อคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ